คือเรื่องของมาร์คกับโอม ซึ่งคู่ของคุณเนี่ยเก่งมากในเรื่องการเป็นไวรัลหรือเป็นมีมในโลกโซเชียล
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความปากแซบของคุณนะฮะโดยเฉพาะมาร์ค
ผมหมอนี่แซ่บกว่าผม
นี่
นี่
คุณคิดว่าตัวคุณปากแซบไหมคุณคิดว่าตัวคุณปากแซบไหม
ผมอ่ะถ้าให้คุณสองคนให้เพื่อนใกล้ตัวเลยนะให้สองคนนี้ลองพูดว่าจริงๆผมกับโอมใครปากแซบกว่าเราให้เขาเลือกไหม
เอางี้นะ คุณสองคนหันมาของสองคนหันหน้ามา
ได้ ให้เขาชี้เลย
มาร์คกับโอมใครปากแซบกว่ากันฮะ
ผมจะตอบตามความจริง
เห็นยังคะ
ไม่โอมปากแซบผมเป็นคนหัวไวผมเป็นคนเถียงเร็ว แต่ถ้าปากแซบผมว่าทางนี้
จริงเหรอ
แต่ผมเป็นคนแบบพูดไว
ปากแซบมาก
อันนี้คือปากแซบคือถ้าโดนสวนมาเนี่ยเจ็บไปถึงกระดองใจก็
ไม่อันนี้
คือเขาเป็นคนประเภทที่ว่าใครสวนมาครับสวน
โอ้โหแรงกว่าเดิม
อ้าว
คือผมว่าพูดอะผมเอาตลก
ครับ
แต่นี่สวนแบบคือเขาก็จะเอาตลกแหละ แต่บางทีมันจึก มีเหมือนกัน
จึกแค่ไหนเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูฮะเชิญครับ
ลองดู
โอ้โลกพวกพี่เล่นซีรีส์กันมารวมกัน2คนก็30 กว่าเรื่องเนาะ
ก็พี่เล่นแต่ผมเด็กๆอะครับก็พี่เล่นแต่ผมเด็กๆอะครับ แล้วเข่าว่าเขาจะไปสู้เด็กเข่าเด็กๆได้ยังไง
อะไรหลุดหมดแล้วโดดที
อยากเถียงนะแต่ว่าเถียงไม่ได้เพราะเป็นเรื่องจริง
โอ้โหแซ่บ ไม่ยอมนะ
อันนี้ผมต้องดีใจหรือเปล่าครับผมต้องดีใจหรือเปล่า
เอาแต่ในทางเขาบอกว่าในทางพิธีกรมันถือว่าเป็นพรสวรรค์นะ
คือผมเป็นคนปากผมคิดว่าผมเป็นคนปากไวเหมือนกัน แต่จะไม่ได้เชื่อเฉือนด้วยคำหยาบคายคำพูดที่มันฟังแล้วแบบบาดหู แต่ว่ามันจะบาดใจแทน อ่ะมันดูเป็นประโยคธรรมดาแต่มันล้ำลึก
นี่ เอาแล้วอย่างเขาอย่างมาร์ค
อย่างพี่มาร์คก็เป็น way เดียวกัน
เฮ้ยไม่ใช่
มันลิ้นกับฟันนะครับสองคนเนี้ย
เคยโดนสวนไหมเคยโดนเขาสวนกันไหม
คือมันถ้าเราสวนกันไปสวนกันมามันจะไม่จบเราคนใดคนหนึ่งต้องเหนื่อยแล้วพักก่อน เป็น way นั้น
สมมติยตินะยตินะระหว่างมาร์คกับโอม
ครับ
ใครเป็นคนดีกว่ากัน
โอ้
ถ้าถามว่า
ไม่มี
เร็ว เขาถามสองคน หนู
อุ้ยโดนแล้วโดนแวะแล้วโดนแวะแล้วโดนแวะแล้ว
เราเล่นถ้าถามว่าใครเป็นคนดีกว่ากัน
ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ผมเพราะว่า คือคำว่าคนดีผมพูดมาเสมอว่าผมไม่ใช่คนดีคือถ้าจะบอกคนดีอาจจะเป็นเขาเลยก็ได้คือผมบอกเสมอว่าผมเป็นคนเทา
ๆยอมไปเวหล่อ
รู้สึกว่ายอมดีในชีวิตบนโลกจริงอ่ะมันไม่มีอยู่จริงพี่เกลือ คือผมยอมรับว่าผมเป็นคนเทาๆดีกว่า
เป็นคนเทาๆแต่ผมดูเป็น real เป็นผู้ชาย
เป็น real ผมเสีย
อ๋อเฮ้ยแปลว่าถ้าเราบอกว่าเรา real แปลว่าเขาไม่ real สิ
ก็จะคิดอย่างไงก็ไม่ผิด
โอ้ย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  ยังไงฮะ
ถ้าในชีวิตจริงอะเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ดีมาก ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นปกติอยู่แล้วแหละที่อะไรมันหยินกับหยางอะเนี่ยครับอะไรที่ไม่ดีต้องพูดอะไรที่ดีอยู่
ซึ่งดีนั่นก็คือ
เรา
รายการพี่มีนวมไหมครับ